สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะ ดูไอ้ช่างแจมมันกำลังพ่นสีอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวช่างต้นจะไปเอาเกียร์ครับ ก็สั่งเกียร์ไว้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะขับรถไปเอาอะ ก็เกียร์ลูกมันเหมือนเกียร์ใหม่ในวงการรถอีแต๋นเลยครับ เกียร์ตัวนี้ แต่ดูแบบแล้วน่าจะวิ่งเร็วดีครับ น่าจะแรงดี เดี๋ยวรอดูครับ จะไปเอาที่บ้านช่างแคป โอ้ ฝุ่นคลุ้งเลย ก็เดี๋ยวดูแค่นี้กันครับ เดี๋ยวจะไปเอาเกียร์แป๊บนึงครับ โอเคครับ มาถึงร้านเกียร์แล้วครับ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูเกียร์ ก็เมื่อกี้เขารถมันจอดอยู่เนี่ย เขาตัดแล้ว นี่เขาตัดแยกอะไหล่ขายครับ ก็ตรงนี้เป็นบ้านภาชีครับ ท่านใดที่อยากมาซื้ออะไหล่อะไรก็เข้ามาได้เลยครับ เนี่ย เส้นเนี่ยทั้งสองฝั่งถนนเลยอะ มีแต่ร้านของเก่าครับ หาซื้อได้เลย อ่ะ นี่ครับ ไอ้เชสซีตัวเนี้ยน่าจะเป็นเชสซีที่เรามาซื้อเกียร์ไปครับ เพราะว่ามันมีไอ้โฟร์วีลด้วยนะ เนี่ย โอ้ เชสซีไม่ใหญ่มากนะ เหมาะเอาไปทำไอ้พวกรถจี๊ป จะเธอรถจี๊ปโมมเลยไกลไปไหน โฟร์วีลดี
เฟรน
เนี่ย แจ๋วเลย แจ๋วเลย นี่ครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องอะ อยากซื้อเครื่องก็มาเลือกดูเลยครับนี่ มันพอที่จะบิวได้นะ เพราะเครื่องมันยังเดิมๆ อยู่ครับ นี่แต่ละตัวแต่ละตัว นี่ครับเกียร์ของเรา เราพร้อมฟลายวินด้วย นี่ นี่ โฟร์ โอ้ หวีขนาดยังดีอยู่ เดี๋ยวดูหน้าฟลายวินหน่อย โอ้ ยังโอเคอยู่ นี่ เบอร์นั่นจ้าเห็นไหม หน้าบัตรนะ โอ้ นี่ครับเครื่อง อะไรเนี่ย อีซูซุหรือเปล่า Direct Injection นี่ครับ พร้อมเกียร์เลยเนี่ย นี่มาซื้อเครื่องเอาไปทำรถอีแต๋นครับ ไม่น่าจะเกินสัก 20,000 30,000 อะประมาณนี้ อะไร เยอะแยะมากมาย ซื้อได้เลยครับ โอ้โห มันไหลโคตรเท่เลย นี่ครับ พวกเบาะเก่าๆก็มาเลือกซื้อกันไปใส่รถนั่งรถอีแต๋นก็ได้ นะฮะ รถเก๋ง ก็ขายครับ จอดข้างทางเลย ก็ทางเส้นนี้มาจากนู่นน่ะ มาจากอำเภอประโคนชัยก็เลี้ยวขวาตรงไฟแดงบ้านภาชีเขาเข้ามาเลยครับ จะมีร้านขายของสองข้างทางเลย มันเป็นร้าน ของเก่านั่นแหละ ก็มาเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับ พวกไอ้ เพลาพวกเนี้ยนี่ เอาไปทำพวกเทรลเลอร์รถไถเดินตามได้เลยนี่ ใช้ได้แน่ โอเคครับ เดี๋ยวจะยกเกียร์ใส่รถแล้วก็จะกลับแล้วครับ ไปทำรถที่บ้านกันต่อครับ นี่มาถึงบ้านแล้วครับ จะเอาไปติดตั้งแล้ว แจม นี่ไง เดี๋ยวเอาเกียร์มาทาบแล้วก็ติดตั้งเลยครับ แต่ว่าวันนี้น่าจะไม่ทันแล้วมั้ง เดี๋ยวดูช่างแจมทำสีนี่หน่อยฮะ ไหนมา นี่ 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 นี่ช่างแจม เดี๋ยวไอ้ฝาท้ายมีพนักงานวาดรูปป๊อปอายอยู่ฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวพาไปดู เอาครับ ก็จับจองกันได้เลย อันนี้ นี่ครับ ก็ยังไม่ได้พ่นแลกเกอร์นะ เดี๋ยวพ่นแลกเกอร์เนี่ยพ่นทำสีเสร็จทั้งคันแล้วก็จะพ่นทีเดียวเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู นักศิลป์วาดรูปอยู่ฝั่งโน้นครับ
เชอรี่ แต่รูปญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นไง
นี่
เอ้า
ดูมันไม่รู้มันจะวาดรูปอะไรของมันเนี่ย
ไม่รู้จักเนาะ
ป๊อปอาย ป๊อปอาย
ป๊อปอายสมัยน่ะ
ป๊อปอาย เอาไอ้นั่นน่ะ มินเนี่ยนน่ะ มินเนี่ยนน่ะ รู้จักว่ามินเนี่ยนน่ะ
จะได้กี่เฮาไว้อ่ะ
นะ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ